กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งลุงภูก็ได้ยินช่องบางช่องนะครับ ก็ได้ออกมาพูดแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยว เอฟ ซี ลุงพลฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังลุงภูด้วยนะครับ ว่าสิ่งนี้สิ่งที่เล่าให้นะครับ มันมีมูลความจริงแค่ไหน เพราะช่องดังกล่าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องที่เชื่อถือได้อยู่พอสมควร เพราะเจ้าของช่องนะครับ เป็นบุคคลอาวุโสที่มีหน้าที่การงานที่ดี ก็อาจจะมีมูลความจริงก็ได้ ซึ่งช่องดังกล่าวนะครับ ก็ได้พูดถึงพยานท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งพยานท่านนี้นะครับ ก็เคยได้ให้ปากคำในชั้นสอบสวนแล้วนะครับ ซึ่งได้ข่าวมาว่าพยานท่านนี้นะครับ ได้ไปปรึกษากับสายสืบของช่องนี้นะครับว่าถ้าเขาจะไม่ไปเป็นพยานให้ในชั้นศาลจะทำได้หรือไม่นะครับ เพราะแกบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนลุงเปลี่ยนไปไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อน เดินไปหาก็เดินหนีอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยจะไม่ไปเป็นพยานให้แล้ว ซึ่งตามความเป็นจริงนะครับ จะไม่ไปเป็นพยานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะยังไงก็ต้องไปนะครับ ถ้าเรื่องไปถึงชั้นศาลจริงๆ ซึ่งถ้าใครได้ไปฟังช่องดังกล่าวนะครับ ที่ท่านได้ออกมาพูด ก็พอจะเดาๆได้นะครับ ว่าพยานท่านนั้นน่ะคือใคร ส่วนลุงภูก็พอเดาได้นะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ลุงภูก็ยังเป็นห่วงลุงพลอยู่ดี และก็ไม่อยากให้คนคนนี้นะครับ เขาคิดแบบนี้ และก็ต้องฝากลุงพลนะครับ ช่วยดูดูหน่อยนะครับ และพยายามอย่าทำตัวเปลี่ยนไป ให้แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างที่เขาสู้มาด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ส่งกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับ มีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ